ที่นี่ บ้านหนองสมอนตำบลเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทันจังหวัด ศรีสะเกษเจ้า โอ้โหปาล์มน้ำมันเยอะมากฝั่งนี้กับต้นมะพร้าวเหมือนภาคใต้เลยเพราะว่าหมู่บ้านนี้แต่ก่อนนะช่วงของคุณลุงคุณป้าทั้งหลายเขาไปทำงานกันที่ยะลากัน เนาะเทพงเทพาปลูกสวนส้มปลูกสวนยางเนาะก็ได้วิชามา เขาก็มาพัฒนาหมู่บ้านเขานะ เหตุที่มาของคำว่าทำไมแถบนี้ปลูกยางพาราปลูกปาล์มน้ำมันปลูกส้มเขียวหวานกันเยอะเนี่ยเห็นไหม ไปได้วิชามาแล้วก็มาปลูก ร่มเย็น พาเพื่อนไปชมบรรยากาศจากบ้านหนองสมอนไปบ้านโนนแถลงกัน ถนนก็จะเป็นถนนลาดยางถนนคอนกรีตกันแบบสวยงามเพื่อนมีแต่คลิปก่อนนั่นแหละเนี่ยที่เมื่อกี้ที่ไทยบ้านผ่านมาก็เป็นถนน ขี้ตมที่ถนน หินคลุกอยู่เนาะเมื่อกี้อ่ะ โอ้ทางแบบเลิศอ่ะ ทางไปหายไปหน้าพี่น้อง เป็นถนนลาดยางเป็นถนนคอนกรีตหมดเลยแล้วนี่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  ด้านหน้านี่เขาจะ ทะลุไปที่สะพานข้ามลำห้วยทับทันอีกเส้นหนึ่งคือเส้นบ้านโนนแถลงบ้านกุดงิ้วเนาะ ห้วยทับทันและสำโรงทาบที่เขากำลังก่อสร้างกันอยู่ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมกันพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย เนี่ยจุดเริ่มต้น เขตก่อสร้างสะพาน สำนัก ก่อสร้างสะพานเนี่ยเดี๋ยว ซูมได้ไหมเอ่ยซูมไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะนี่จุดเริ่มต้นเขตก่อสร้าง ไปแล้วนี่ทางที่จะไปสะพานก็เป็นถนนคอนกรีตแล้วคาดว่าอีกไม่นานก็จะลาดทับด้วยแอสฟัลติก สติกเนาะมันยางมะตอยเนี่ยทับคอนกรีตอีกครั้งหนึ่งนะถนนในชนบทของบ้านของไทยบ้านบันเทิงโชว์เห็นไหมเพื่อนๆ จากถนน ควางเกวียน เป็นหินคลุกหินคลุกปุ๊บ มีเสาไฟฟ้าแรงสูงแรงต่ำแล้วก็ตามด้วยถนนคอนกรีตคอนกรีตยังไม่ พังเลยเนาะก็จะตามด้วยลาดยางมาทับคอนกรีตอีกทีหนึ่งเพื่อนๆที่ดูเนี้ย คิดว่าเขาเอาเงินจากไหนมาทำกันนะ ว่าเราเก็บภาษีของไทยบ้านชาวบ้านได้ไงก็เลยมาทำ ก็เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจเนาะ จ้างคนมาทำ ถนน เงินก็หมุนเวียนนะเงินได้ออกจากคลังก็ออกมาสู่ข้างนอกมาตกมาถึงมือชาวบ้านชาวบ้านก็ได้เงินก็เอาไปซื้อกินไงก็เกิดเป็นเศรษฐกิจมหาภาคค่ะ จุลภาคมหาภาคเห็นไหมจุลแล้วก็มามหาภาคเกิดการหมุนเวียนเงินไม่ได้ไปอยู่แต่ในคลังเนาะก็ได้เอาออกมาข้างนอกให้ชาวบ้านได้ใช้ มันก็เกิดการกระตุ้นนะเศรษฐกิจก็จะหมุนไปข้างหน้าต่อ คนขายอิฐขายหินขายปูนขายน้ำมันมีรถมีราก็ได้ แล้วยิ่งถนนดีคนก็สัญจรเยอะคนก็ออกรถเยอะก็เสียภาษีให้รัฐเพิ่มขึ้นซื้อน้ำมันเพิ่มขึ้นเห็นบอกเศรษฐกิจมันก็ไปข้างหน้าต่อพอถนนดีคนก็ส่งลูกไปเรียนโรงเรียนโรงเรียนก็ได้เงินอ่ะ เนาะเข้าหลวงเข้ารัฐอีกพี่น้อง บอกได้ซื้อเสื้อชุดนักเรียนชุดกีฬาโอ้ยหนึ่งอาทิตย์มีเจ็ดวันเงี้ย บังคับให้ลูกหลานใส่ชุดวันจันทร์อย่างนั้นแบบนี้วันอังคารสีนั่นสีนี่ชุดไทยชุดพื้นบ้านชุดลูกเสืออะไรก็ว่าไปเห็นบอกก็ได้ซื้อชุด ซื้อเสื้อผ้ากันก็กลายเป็นเศรษฐกิจมหาภาค เงินหมุนเวียนกันกันสนั่นจ้าสนั่นจ้า คนซื้อมอเตอร์ไซค์เงินสดเงินผ่อนก็เกิดเป็นเงินหมุนเวียนเนาะ ถึงจะซื้อเงินผ่อนก็เสียค่าดอกค่าเบี้ยไม่มีเครดิตก็ซื้อไม่ได้นะคะ ทางไทยอ่ะเห็นไหมพอเราซื้อรถเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเติมน้ำมันแล้วก็ต้องเสียภาษี หัวจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มก็เข้ารัฐอีก มีมอเตอร์ไซค์ก็ออกไปเลาะก็ได้ไปกินไปเที่ยวไปดื่มเนาะเศรษฐกิจก็คึกคักเพิ่มขึ้น นี่แหละ มันคือการให้ใจกันนะเห็นบอกบ้านห้าวอะ ไฟฟ้ายิ่งเข้ามายุค คนก็ได้ใช้ไฟก็ได้ค่า เอฟ ที ก็ได้ค่าพิเศษเนาะได้ใช้ไฟอ่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นปาล์มน้ำมันต้นยางพาราจ้ะ ถนนก็สะดวกสบายเข้ามาถึงป่าหมักยางพาราป่าปาล์มน้ำมันแถบนี้ก็จะเจริญไประบาเลยพี่น้องคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่แบบว่าได้ถ่ายบันทึกความทรงจำเนาะตอนนั้นก็เคยมาทำคลิปที่เกี่ยวกับถนนคอนถนนลูกรังเนาะแถบนี้แต่ก่อนนะเคยมาเลยนะเข้าไปดูคลิปเก่าๆได้นะเพื่อนๆใครที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของไทบ้านบันเทิงโชว์อย่าลืมกด ติดตามให้ไทบ้านบันเทิงโชว์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ คนที่ชมอยู่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดให้ไทบ้านบันเทิงโชว์ด้วยจ้า จะได้เป็นกำลังใจให้ไทบ้านบันเทิงโชว์เนี่ยถนนเส้นนี้ตอนนี้ก็ยังแรงอยู่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวปลายเดือนสิงหาเดือนกันยาเวลาน้ำห้วยขึ้นเนาะถนนแถบนี้ก็จะโดนน้ำท่วมไปหมดเลยนะความแรงของน้ำก็แรงอยู่นะฮะเมื่อปีที่แล้วไทยบ้านผ่านมาถึงจุดนี้แหละ ชาวบ้านแถบนี้เขาบอกว่านางกลับไปได้แหละไม่ต้องไปต่อนะคะน้ำมันแรงงูเงี้ยวเขี้ยวกระปอมสัตว์มีพิษก็เยอะ ก็เลยถอยจ้ะ พี่น้องผู้ใดที่มาสื่อทีมาอยู่แถบนี้ก็เตรียมตัวการใช้ชีวิตหน้าหน้าฝนนะเพราะว่าน้ำมันท่วมถึงเพราะว่าลำห้วยทับทันแถบนี้มันก็งกเงี้ยวเคี้ยวกระปอมไงงกงกงองอไง การตั้งถิ่นที่อยู่อาศัยก็ต้องดูภาพถ่ายดาวเทียมด้วยเนาะ ก่อนที่จะมาอยู่ด้วยพี่น้องนี่ น่าอยู่มากเลยอ่ะดูซิดูซิป่ายางพาราเห็นไหม ป่ายางพารา สวนส้มเขียวหวาน สวนปาล์มน้ำมัน แถบนี้ก็มีหมู่บ้านนะคะข้างหน้าเป็นหมู่บ้านโนนแถลงความเป็นมาของบ้านโนนแถลงก็คือ คนบ้านนวลบ้านโบดบ้านพงซิมบ้านพือบ้านน้ำคำบ้านกุดยิวฝั่งโน้นมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถบนี้เนาะรุ่นปู่ย่าตายาย พอมาเลี้ยงเสร็จพอมืดค่ำก็ไม่กลับบ้านแล้วก็ตั้งแคมป์เหมือนที่ลูกเสือตั้งแคมป์จากนั้นก็ แต่งงานสร้างบ้านแปลงเมืองกันเกิดมาเป็นบ้านโนนกล็อกหรือว่าบ้านโนนแถลงจ้า แต่สังเกตหน้าตาคนแถบนี้ก็จะมีแต่บ้านมดบ้านผือบ้านนวลบ้านพงศิลป์นะมาผสมพันธุ์กันแล้วก็มาอยู่แถบนี้เพื่อนๆนี่ด้านหน้าก็จะเป็นบ้านเมียฝรั่งได้ผัวฝรั่งก่อนเพื่อนก็ได้มาสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่แถวนี้ก็เกิดมาเป็นบ้านโนนแถลงแล้วก็สร้างบ้าน หลังเบิ่มโลย ผมเคยไปทำผมกับไทยบ้านบันเทิงโชว์อยู่นะ ลูกหลานผมก็ไปอยู่นี่ด้านหน้าก็จะเป็นแคมป์คนงานสร้างสะพานเพื่อนๆเราจะพาเพื่อนๆขับรถผ่านเนาะแล้วก็ไม่ไป รบกวนความเป็นอยู่และก็การทำงานของเพื่อนเด้อ ปึ๊บ นี่เพื่อนๆเห็นบอก แคมป์คนงานตรงนี้ก็จะเป็นป้อ อุโมงค์ป่ายางพาราในวันที่ฝนตกลินลินวันที่สิบหกกรกฎาคม ที่นี่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษด้านหน้าก็จะเป็นทางก่อสร้างโปรดระมัดระวังเพราะว่าเห็นบอกด้านหน้าก็จะเป็นการก่อสร้างสะพานข้ามลำห้วยทับทันช่วงบ้านโนนแถลงบ้านกุดงิ้วอำเภอห้วยทับทันและอำเภอสำโรงทาบเพื่อนๆเห็นบอก เขากำลังทำเนาะเราก็จะไม่ไปรบกวนนะคะ การทำงานนะด้านหน้าก็เป็นถนนแบบนี้เป็นเละตุ้มเป๊ะสำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีจ้า